เพล
โอ้โห
นี่ เขาแค่กดปุ่ม play ก็ทำหน้าอินขนาดนี้
ขอดู
กดปุ่ม play เฉยนะฮะ
หรือคนนึกถึงตอนเก็บสบู่อีกแล้วครับ
โอ้
โอ้โหคุณแค่กดปุ่ม play คุณต้องอินขนาดนี้เลยเหรอคุณแตม ฮะ
เถียงไม่ออกเลย นี่เพื่อนผมมาห้ามว่านะครับ
อืม
รู้รู้
ผมกับสแตมนะครับแต่งเพลงนี้ไว้ตั้งแต่สามปีก่อน
ขำก๊อฟเหรอครับ
ผมผมขำที่เขาบอกอ่า
เข้ากับหน้าตาเมื่อสแตมเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ
อ่าแล้วก็ เพลงนี้เริ่มประกอบข่าวการเสียชีวิต
จริงจังเห็นไหมครับ
อันนี้อาจจะมีอะไรที่คาบเกี่ยวคาบเส้นไปหน่อยข้ามไปนะครับ
และตะวัน ว่าวัน ไม่อารมณ์ครับ
เราข้ามไปเลยดีกว่า นี่อันนี้ครับ ที่นี้ในที่นี้ได้ใครไหนได้ไปดูเอ่อ